สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มา พาพี่น้องมายามบ่วงครับ บ่วงล้วนๆเลยครับวันนี้ ใส่ถิ่มไว้ แล้วก็มายามเอา หมายแรก บ่เรียน ไอ้ยะ ตี 5กว่าๆ ที่เป็นมนๆโอ้ย ห้อยงัวเหรอวะนี่ งัวยองบ่วงพี่น้อง ไปนี่ละ เฮ้ งัวยองบ่วง โอ้ เหยียบบ่วงหัวมูลเหมือนอรวด งัวเหยียบครับ เห็นแต่ห้อยตีน โอ้ยมาลามใส่บ่วงกันคักแท้ ทางพี่สิรอดอยู่บ่ เฮ้ย พานตัวนี้พี่น้อง โอ้ยพานกูหลัง คือว่าถือก หนูน้อยบ่นี่ พานบ่วงกูหลังเลย นี่ก็พาน เฮ็ดไว้ไหมครับ อยู่ดุนอยู่ได้บ่วงเฮา นี่บ่มามันหากินอยู่ฝั่งพุ่น ไม่หมาขวัดพี่น้อง หมาขวัดหนูเหรอ เอาออกกัน ลุยต่อครับหมายที่สองแจ้งแล้ว บ่วงหมานเฮา มันที่เคยเห็ดของผมขาดไปหั่นเลยพี่น้อง ขาดไปซื้อ แถวนี้ล่ะ เลยมาใส่มาอีก เดี๋ยวมาแรงสิมาใส่แถวนี้ล่ะ บ่วงนี่ล่ะมาใส่ พานครับผม จื้อหรอวะ หนูจื้อ ขาดอยู่แถวนี้ล่ะ ซื้อได้เนาะ นี่ ขาดอยู่นี่คล้องมัน นี่หลังขาดอยู่นี่ล่ะ แล้วก็ได้ตัวหนึ่งอยู่หัน บ่แลนล่ะครับ บ่วง ไกลจากหมายแรกเลยครับเนี่ย จนสวยเลย พยายามกลับอยู่ว่าหัน นี่ บ่ถือก เมื่อละวะพี่น้อง ที่ว่าห้อยแลนใหม่อยู่เด้ผมใส่แต่มันห้อยแลนมันฉีกออกจากคลองเก่า แลนไปคลองใหม่ คล้ายๆกับแลนไปให้พุ่น ผมไม่ได้ใส่ไว้แล้วมันแรงผมมาใส่ให้พุ่น ให้ถัดไปมีห้อยคือกัน แต่ว่าเขาเจ้าใส่แล้วผมเลยบ่ไปใส่ ไปตัว สองสามหลังครับ <coughs> โอ้ย แต่เถือกบ่อุ้ย โดนครับผมโดนครับผมอุ้ยใสสวยนี่ โอ้ยใสสวยเลยครับ ใสสวยเลยครับผม นุ่มสวยสวยเก๋ อยากจะใช้ซันซิลแล้วก็ชิมนวดดอก โอ้โห หลังนี้บ่พานครับ เดี๋ยว หลังนี้ก็บ่พาน เดี๋ยวห้อยมันขวัดไหมพี่น้อง ตัวนี้บ่นอ เดี๋ยว แจ๋ว บ่วงหมานทำงานจ้ะ บักใหญ่จ้ะตัวสวยเลย เดี๋ยวขอจัดการกันด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวติดเหลืองครับผม มันนั่นบ่ทันตายครับ แจ๋วอยู่ บ่วงเขาอ่ะอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินลาเรื่องแจ่มใส <laughs> กรู เพื่อนกัน ไม้นี่ก็ผมสิบอกมาใส่แล้วพี่น้องมันพันอยู่ในมือนั้น เพื่อนนะ เห็นกระดาษขาวๆเต็มมาครับพี่น้อง เขาเจ้าใส่ไปแล้ว เลยว่าเว้นช่วงจักหน่อย ก็สิมาใส่ซะเด้ไม้นี่ พอดีแล้วมือแรงเลย โดนแล้วครับผม ตัวงามอยู่ตัวงามพี่น้อง ขนบ่ท่านได้เป็นบักแผงครับแต่ว่าตัวใส่งามครับผม ใส่สวยฟันเหลืองเป็นข้าวโพดอีกแล้วนะ เธอ หมอบอกให้ แปรงฟันด้วยยาสีฟัน เทพไทย ทำไมคุณถึงใช้เกียร์แปรงฟัน <laughs> นี่แหละไม่เชื่อคุณหมอลำ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เงาส่วนตัวตัวเดียว ไอ้หนุ่มแต้มเดียวเหมือนเดิมครับผมช่วงนี้ บ่อร้าย เอาพ่อเด็กขวดเด็กอ้อม ใส่ปีใหม่พี่น้องครับ <laughs> เมื่อว่าหาง่ายๆได้พี่น้องครับว่าได้ตัวนึงนี่ถือว่าคักเลยได้พี่น้อง อ่ะจังไรก็ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์ ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติ ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮา คือเก่านั่นล่ะ เจอกันไหมคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับผม สวย สวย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  งามงาม